สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Model ไขความลับหาหุ้นเติบโตนะคะ ก็เช่นเคยนะคุณผู้ชมคะสำหรับรายการนี้ให้คุณผู้ชมนั้นได้รู้มากขึ้นนะคะ เกี่ยวกับรูปแบบการทำธุรกิจ เพราะว่าถือว่าเป็นหัวใจของความสำเร็จของธุรกิจนั้นๆนะคะ ที่จะนำพาธุรกิจนั้นเติบโตเข้าไปในวันข้างหน้าได้หรือเปล่านะคะ แบบยั่งยืนนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็วันนี้ค่ะ เราพาไปเจาะธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องการขนส่งก็ถือว่าเป็นอีกเมกะเทรนด์หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นธุรกิจที่จะเติบโตในวันข้างหน้าค่ะเขาเป็นธุรกิจที่ให้สินเชื่อ แต่ว่าให้สินเชื่อสำหรับรถบรรทุกนะคะ เป็นรถที่ขนส่งสินค้านี่แหละค่ะ แล้วก็เป็นทั้งรถยนต์มือหนึ่งแล้วก็รถยนต์มือสองด้วยนะคะ วันนี้ค่ะเราพูดคุยกับบริษัทราช THANI ลิสซิ่งนะคะ ซึ่งเขาเป็นผู้ให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์มือสองและก็รถยนต์ใหม่นะคะ ก็เป็นรถบรรทุก 75% รถบรรทุก high-end นะคะ high-end car ค่ะ แล้วก็เป็นแท็กซี่ด้วยซุปเปอร์คาร์ด้วยนะคะ ซึ่งรายได้ของเขานะคะในช่วงที่ผ่านมาผลประกอบการสำหรับราช THANI ลิสซิ่งนะคะในปี 2556 ค่ะ รายได้สุทธิของเขานะคะอยู่ที่ 2,396 ล้านบาทนะคะ แล้วก็ปี 57 นะคะ 2,753 ล้านบาทค่ะ ไตรมาสที่ 2 ปี 58 นะคะอยู่ที่ 1,385 ล้านบาท ดูกำไรสุทธิเขาบ้างนะคะกำไรสุทธิปี 56 อยู่ที่ 754 ล้านบาทค่ะ ปี 57 นะคะอยู่ที่ 704 ล้านบาท และไตรมาสที่ 2 นะคะ 364 ล้านบาทกำไรสุทธิต่อหุ้นก็เติบโตตามไปด้วยนะคะ ส่วนอัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญนะคะ ROE ของเขาก็ดูสวยงามเหมือนกันนะคะ ในปี 56 อยู่ที่ 26.34 นะคะ ปี 57 อยู่ที่ 19.83 และไตรมาสที่ 2 ปี 58 อยู่ที่ 18.14%นะคะ อัตรากำไรสุทธินั้นก็รักษาระดับได้ดีนะคะ ปี 56 อยู่ที่ 31.47 ค่ะ ปี 57 อยู่ที่ 25.57 นะคะ แล้วก็ไตรมาสที่ 2 ปี 58 อยู่ที่ 26.33 นะคะ วันนี้ค่ะเราพูดคุยกันนะคะ กับคุณโกวิทรุ่งวัฒนโสพลค่ะ กรรมการผู้จัดการของบริษัทราช THANI ลิสซิ่งค่ะ สวัสดีค่ะคุณโกวิทค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ต้องให้คุณโกวิทอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราบอกว่าเราเป็นผู้ให้บริการสินเชื่อไม่เกี่ยวกับนำรถมานะคะ
ครับ ครับผม
ให้สินเชื่ออย่างเดียวให้สินเชื่ออย่างเดียว
<laughs> ครับ ครับ
ซึ่งสินเชื่อของเราก็จะเป็นทั้งรถบรรทุก ที่เป็นมือใหม่ และก็เป็นรถเก่าด้วยใช่ไหมคะสัดส่วนเป็นไงบ้างคะ
แล้วก็รถเก่าด้วยครับ ครับ ครับ ก็จะเป็นรถใหม่ประมาณสัก 70%นะครับรถเก่าประมาณ
ค่ะ
30%
ค่ะ
นะครับเพราะช่วงนี้ก็เศรษฐกิจค่อนข้างจะมีผลกระทบนะครับกับพวกรถบรรทุกโดยตรงนะครับแต่ความจริงแล้วถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะครับปีนี้สำหรับ6เดือนแรกนี่ผมว่ารถบรรทุกยังดูดีกว่า
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะรถใหม่ครับ
ค่ะของราช THANI ลิสซิ่งเราเป็นในเครือของธนาชาติใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ครับ
แล้วแบ่งกันยังไงคะในเรื่องของการทำธุรกิจเพราะธนาชาติก็ปล่อยสินเชื่อรถยนต์เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับความจริง มันมี Product ที่เราแยกกันโดยเด็ดขาดนะครับธนชาตก็จะเน้นไปที่รถ Passenger Car นะครับแล้วก็รถ
ค่ะ
Pick Up นะครับทั้งรถใหม่และรถเก่าแต่รถเก่าของธนชาตเขาก็จะมีอายุไม่เก่ามากจนเกินไป
อืม
นะครับส่วนที่เหลือในตลาดทั้งหมดเนี่ยก็จะมาลงที่ราช THANI ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นรถเกือบทุกประเภทนะครับที่เหลือก็จะเป็นงานของราช
ค่ะ
THANI โดยเฉพาะรถเฉพาะกิจทั้งหลาย
ค่ะ อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นรถโม้ปูนรถน้ำมัน รถเพื่อใช้ในการก่อสร้างรถอุปโภคบริโภคนะครับรถขุดรถตักอะไรทำนองนี้นะครับเพราะฉะนั้นพวกเฉพาะกิจทั้งหลายเหล่านี้นะครับซึ่งจะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในการดูแลสินค้าพวกนี้โดยเฉพาะก็จะมาลงที่ราช
อือฮึ ค่ะ
THANI
ค่ะภาพรวมทั้งหมดเนี่ยของการให้สินเชื่อสำหรับรถบรรทุกเนี่ยทุกประเภทเนี่ยตอนนี้ปีปีหนึ่งอ่ะสัดส่วนมันประมาณสักเท่าไหร่คะมูลค่าตลาด
นะครับ ครับ ครับ ความจริงแล้วถ้ารถใหม่เนี่ยปีหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ขายกันอยู่แค่ประมาณ 20,000 กว่าคัน
20,000กว่าคัน
หาเฉลี่ยคันหนึ่งก็ประมาณ2ล้านถึง2 ล้าน5 เฉลี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมูลค่าตลาดของรถใหม่ก็ประมาณนั้นส่วนรถเก่าเนี่ยจะคำนวณค่อนข้างยากนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่จะคำนวณกันเป็นเท่าหนึ่งของรถใหม่หรือ 2เท่าของรถใหม่แต่คิดว่ารถบรรทุกเนี่ยน่าจะประมาณสัก2เท่าถึง3เท่าของรถใหม่เพราะฉะนั้นในแต่ละปีก็จะ
ค่ะ ค่ะ
มีสัดส่วนของรถเก่าเนี่ยมากกว่าซื้อขายกันมากกว่ารถใหม่นะครับ
อืมค่ะ
อย่างราช THANI เราก็จะเป็นผู้นำตลาดทางด้านรถบรรทุกเก่า นะครับเราคิดว่าพอร์ตที่เรามีอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
6-7 พันล้านเนี่ยน่าจะใหญ่สุดแล้วในรถเก่าที่เราทำอยู่
ค่ะ คือเป็นอันดับหนึ่งของรถยนต์มือสองประเภทรถบรรทุก
ของ ครับรถประเภทรถบรรทุกครับ
ประเภทรถบรรทุกใช่ไหมคะทีนี้ถ้าแบ่งเค้กนะคะสำหรับ
ใช่ครับ ครับ
ในอุตสาหกรรมการปล่อยสินเชื่อเนี่ย
ครับ ครับ
รถบรรทุกเนี่ย
ครับ
แบ่งเค้กออกมาเนี่ยมันสัดส่วนมันเป็นยังไงคะมันมีสักกี่รายคะที่กินเค้กก้อนนี้อยู่
ความจริงแล้วผู้นำตลาดเนี่ยก็ความจริงก็น่าจะต้องเป็นแบงค์นะครับ
ค่ะ
ความจริงแล้วราช THANI เนี่ยทำเฉพาะลูกค้ารายย่อยถึงลูกค้าระดับกลาง ลูกค้าระดับบนที่เป็น fleet ใหญ่ๆระดับ 200-300 ล้านหรือเป็น 400-500 ล้านพวกนี้ก็จะถูกแบงค์เนี่ยเอาไปเพราะว่ายิวมันจะต่ำมากเขาก็ต้องไป
อืม
bid แข่งกันนะครับอย่างเราก็จะไปไม่ถึงเราก็ต้องให้บริษัทแม่เราธนชาตไป
อ๋อ
bid แข่งกับเขานะ
ค่ะ
ยิวดอกเบี้ยมันก็จะอยู่ประมาณ2กว่าๆอะไรอย่างนี้นะครับส่วนราช
ค่ะ
THANI ของเราเราจะทำตั้งแต่รายย่อยขึ้นมาระดับกลางนะครับคนหนึ่งก็อาจจะมีรถได้ 10-20 คันนะครับถ้าขึ้นเป็น100
อืม
คันอย่างนี้ถือว่าใหญ่แล้วนะครับไซส์ใหญ่พวกนั้นก็แบงก์ก็จะเอาส่วนสัดส่วนตรงนั้นไป
ค่ะ อ๋อแสดงว่าเราเก็บตลาดล่างจริงๆ
ใช่ครับใช่ครับ
สัดส่วนตลาดล่างนี่เยอะไหมคะคุณโกวิท
ตลาดล่างนี่ความจริงแล้วมันจะครึ่งครึ่งกันกับตลาดบนนะครับแต่ตลาดล่างจะดีอย่างยิวมันจะสูงนะครับดอกเบี้ยก็จะสตาร์ทประมาณสัก
ค่ะ อ๋อเท่าไหร่คะ ยิวตลาดล่าง
3.5 ขึ้นไปถึง 5.5 อันนี้จะเป็น
ค่ะ
flat rate นะครับ
อืมเขาบอกว่า สินเชื่อเนี่ยยิ่งเป็นตลาดล่างๆเนี่ยคืออาจจะเข้าง่ายแต่อยู่ยากเหมือนกันสำหรับผู้ประกอบการจริงไหมคะเพราะว่า
ถูกต้องถูกต้อง จริง
มันต้องมีการเทคนิคในการแบบตามเก็บหนี้บริหารลูกหนี้
รถบรรทุกเนี่ยเขาเป็นรถใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เขาจะมาซื้อรถบรรทุกคันหนึ่งคันหนึ่งเนี่ยเขาต้องดาวเยอะนะครับในแต่ละคนที่เอารถบรรทุกไปใช้เนี่ยเขาจะต้องคำนวณแล้วว่าเขามีงานแน่นอนเขาถึงจะมาซื้อรถถึงจะไปดาวรถเพราะใช้เงินก้อนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่รถที่เราจะไปซื้อแล้วก็ไปวิ่งขับเล่นอะไรกันต่างๆได้ต้องมีงานจริงๆนะเพราะฉะนั้นในแต่ละ
ค่ะ อือหือ ใช่ค่ะ
section ในแต่ละเศรษฐกิจเนี่ยมันโตไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเจาะเข้าไปให้ได้ว่าเนี่ยในแต่ละ
ค่ะ
section นะสมมุติว่าช่วงนี้ทุกคนบอกว่าส่งออกไม่ดีนะครับแต่ต้องไปดูในลึกๆว่าส่งออกเนี่ยมันมีบางส่วนที่ยังดีอยู่
ค่ะ กลุ่มไหนที่ดีกลุ่มไหนไม่ดี
กลุ่มไหนที่ดีถูกต้องครับ
อืม
แล้วก็การขนส่งเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่มูลค่านะเรากำลังพูดถึงมูลค่าของสินค้าซึ่งความจริงมูลค่าของสินค้าเนี่ยมันลดลงนะครับแต่ปริมาณสินค้า
ค่ะ
มันลดลงหรือเปล่าถ้ามันไม่ได้ลดลงการขนส่งก็จะเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ ผมยกตัวอย่างนะครับข้าวราคาถูกลงนะครับแต่ถ้าคุณจะขายข้าวให้ได้มูลค่าเท่าเดิมคุณต้องขายข้าวเพิ่มไปกี่เท่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นปริมาณข้าวที่เพิ่มขึ้นก็ต้องใช้ขนส่งมากขึ้นถูกไหมครับ
แล้วทีนี้เวลาเขาจ่ายค่าขนส่งเราเนี่ย
ครับ
เขาจ่ายค่าขนส่งอันนั้นคงไม่เกี่ยวกับเรานะคะเพราะว่ามันจะเป็นรถบรรทุกแต่ว่าเราปล่อยสินเชื่ออย่างเดียวก็จะไม่มีผลกับเรา
ไม่ได้เกี่ยวกับเราครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่มีผลกับเราครับ
ว่าถึงแม้ว่าขายได้ราคาลดลงแล้วจะมาลดเรื่องของค่าขนส่งก็ไม่เกี่ยวกับเราเพราะเราปล่อยสินเชื่ออย่างเดียว
อ๋อครับไม่เกี่ยวกับคือความจริงแล้วถ้าเราคิดว่าอย่างข้าวยางอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับสินค้าราคาลดลงถามว่าปริมาณเขาลดลงไหมปริมาณเขาไม่ได้ลดลงเพราะฉะนั้นบริษัทที่ขนส่งสินค้าพวกนี้เขารายได้ยังเท่าเดิม
ค่ะ อืม
นั้น
ค่ะ
เราก็ยังปล่อยสินเชื่อได้ นึกออกไหมครับ
อืมค่ะ
คืออย่างตอนนี้น้ำมันราคาลงไปเยอะนะครับทำให้สินค้าราคาลงมากทุกอย่างก็ราคาลงหมดแต่ปริมาณสินค้ามันไม่ได้ลง
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมยกตัวอย่างตู้คอนเทนเนอร์นะครับ6 เดือนที่ผ่านมานี้เราคิดว่าส่งออกนำเข้าไม่ดีตัวเลขลงไปประมาณเกือบ 10% อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนตกใจนำเข้าไม่ออกแต่พอเราเช็คตู้คอนเทนเนอร์ปรากฏว่าการนำเข้าตู้คอนเทนเนอร์กับส่งออกตู้คอนเทนเนอร์มันเพิ่มขึ้นื
อ ม
อันนั้นเราก็จะรู้ได้ว่าอ๋อปริมาณสินค้าเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแต่มูลค่าเนี่ยมันลดลง
เพราะราคามันลด
มันแตกต่างกัน ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะแต่มูลค่าปริมาณยังเท่าเดิมการขนส่งยังเท่าเดิม
ใช่ครับ อย่างการที่เราจะส่งมันสำปะหลังอย่างปีนี้นะครับปริมาณมันสำปะหลังส่งออกเพิ่มขึ้นแต่มูลค่าลดลง
อืม
มันสวนทางกันนะครับแต่ในขณะที่ผมทำรถบรรทุกเราไม่ได้ดูที่มูลค่า
ค่ะ เราดูที่ปริมาณ
เราดูที่ปริมาณ
ว่ายังมีการขนส่งค่ะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้น 6เดือนนี้จะเห็นได้ว่าตัวเลขของรถบรรทุกค่อนข้างดี
ค่ะ
ความจริงแล้วนะครับดีมาตลอด6เดือนนี้นะครับ
อือหือของเราเป็นรถบรรทุกเพราะมันจะมีตั้งแต่ขนาด1ตัน2ตัน5ตันถึง10ตัน
ของเราจะเริ่มที่ 2ตันครับ
เราปล่อยอะไร 2ตันขึ้นไปใช่ไหมที่เราจะปล่อยกู้ค่ะทีนี้ในตลาดล่างเนี่ยราชTHANIลิสซิ่งเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งไหมคะในแง่ของการปล่อยกู้
2ตันขึ้นไป ครับ ความจริงแล้วก็มี ผู้ที่ร่วมปล่อยอยู่หลายๆบริษัทนะครับ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าเอ่ยชื่อได้หรอ <laughs> ก็อย่างพวกแบงก์ก็จะมีพวกทิสโก้เกียรตินาคินนะครับกรุงศรี
อ๋อค่ะ โอ้เราแข่งกับตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลยนะเนี่ย
ก็ถ้าเป็นในตลาดล่างก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะมันอยู่ที่ service อยู่ที่
ค่ะ
ความเชี่ยวชาญของในแต่ละคน
ค่ะ
นะครับก็จะมีเอเชียเสริมกิจอะไรอย่างนี้นะครับที่
นั่นก็ต้องถามต่อแล้วว่า เหรอคะต้องถามต่อแล้วว่าราชTHANIลิสซิ่งเนี่ยจุดแข็งของเราคืออะไรที่เราสามารถที่จะอยู่ในตลาดที่แบบโอ้คู่แข่งนี่แบงค์ทั้งนั้นเลยนะธนาคารพาณิชย์ทั้งนั้น
ครับ ความจริงแล้วราชTHANIเราโตมาจากรถ used โดยเฉพาะตอนที่เราเข้ามาเป็นมหาชนนี่พอร์ตเรา
ค่ะ
100% เป็นรถ used นะครับไม่เคยมีรถใหม่
อืม
แต่ตอนเราเข้าตลาดมาประมาณเกือบๆ10 ปี
ค่ะ
เราทำธุรกิจนี้มาประมาณ 26 ปีแล้ว
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเราสร้างผู้เชี่ยวชาญเฉพาะกิจคือรถพวกนี้เป็นรถเฉพาะกิจมากการเข้าใจในตัวรถและมูลค่ารถมันเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละ section ของเราเนี่ยนะครับ ทางระบบกระบวนการของการปล่อยสินเชื่อของที่อื่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆแบงค์นะครับมีพวก เจ้าหน้าที่การตลาดเจ้าหน้าที่สินเชื่อออกไปหาลูกค้าไปอยู่ตาม dealer อะไรต่างๆแต่ของราชTHANIจะแตกต่างนิดหนึ่งของเราต้อง set up ตัว Product Manager ขึ้นมา
ค่ะ
เพื่อดูแลสินค้าแต่ละชนิดแต่ละชนิดเพราะฉะนั้นคนที่ดูแลสินค้าแต่ละชนิดก็ต้องมีความเชี่ยวชาญในสินค้าตัวนั้นจะต้องรู้ให้ได้ว่ามูลค่าสินค้าที่เขาดูแลอยู่รถคันหนึ่งมีมูลค่าเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
นะครับอย่างเช่นรถบรรทุกเนี่ยถ้าเกิดคุณใส่ option เข้าไปเป็นตู้ทึบนะครับเป็นอลูมิเนียมผสมเหล็กมูลค่ารถมันราคาเท่าไหร่เราจะไฟแนนซ์ได้เท่าไหร่นะครับ
อืม
ถ้าเป็น แท็กซี่อย่างเงี้ยคุณจะต้องให้เขาดาวเท่าไหร่ถ้าเป็นเขียวเหลืองดาวเท่าไหร่ถ้าเป็นสหกรณ์ดาวเท่าไหร่
ค่ะ
ในแต่ละรถแม้กระทั่งซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์ไบค์บิ๊กไบค์อย่างตอนนี้ที่ตลาดกำลังโตมาก พวกนี้ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นในแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อพวกนี้นะครับเราจะมีผู้เชี่ยวชาญที่เรา train ขึ้นมานะครับ หัวใจของราชTHANIเลยก็อยู่ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ขึ้นอยู่กับบุคลากรของเราที่เราต้องฝึกเขาขึ้นมาในแต่ละด้านแต่ละด้านเพื่อดูแลสินค้าเฉพาะกิจเลย
อืม ค่ะ
ครับ
เราถ้าเปรียบเทียบกับรายอื่นๆที่มันในตลาดล่างที่เราจับอยู่เนี่ยเราเป็นอันดับที่เท่าไหร่คะเขาวัดกันที่อะไรคะยอดสินเชื่อที่ปล่อยใช่ไหมคะ
ความจริงถ้าเป็นรถบรรทุก used นะครับเราคิดว่าเราน่าจะเป็นเบอร์หนึ่ง
ค่ะ
นะครับถ้าเป็นรถใหม่นี่เราอาจจะมีสัดส่วนตลาดอยู่สักประมาณแค่
อ๋อ ค่ะ
ประมาณ 15% 18% อันนี้ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจเลยถ้าเป็นรถใหม่
ค่ะ คืออันนี้มันเป็นเป้าหมายเราอยู่แล้วที่เราอยากจะครองตลาดที่รถใช้งานแล้วเป็นรถยนต์มือสองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับเพราะว่ามันยากนะครับความจริงถ้าไปทำอะไรง่ายๆเนี่ยทุกคนก็จะลงมา
ค่ะ คนอื่นก็ทำกันหมดใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นโมเดลของเราคือทำอะไรก็ได้ที่ยากๆนะครับแต่รถบรรทุกนี่ถือว่าแบงก์ลงมายาก
อ่า ค่ะ
นะครับหนึ่งไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับแบงก์ลงมาเนี่ยค่าใช้จ่ายเขา
มันไม่คุ้มทุน
ไม่คุ้มทุนครับอย่างของเรา เราโตมาจากบริษัทเล็กๆนะครับ operation ของเราค่า
ค่ะ
cost ค่าอะไรต่างๆ ก็จะถูกกว่าเขาก็จะแข่งขันได้
อืมค่ะ
ความจริงผมนี่ตั้งแต่เปิดบริษัทวันแรกก็แข่งกับแบงก์มาตลอดนะครับ
ค่ะคุณโกวิทอยู่ในอุตสาหกรรมมากี่ปีแล้วคะ
<laughs> ก็ทำเลย 26 ปีแล้วครับ 26 ปีแล้วครับ
26 ปีก็ต้องเชี่ยวชาญเป็นพิเศษนะคะในการที่จะวิเคราะห์ธุรกิจนะคะเท่าที่ดูตอนนี้เนี่ยรถยนต์มือหนึ่งรถยนต์มือสองเนี่ย
ครับ ครับ
สัดส่วนที่เราได้ margin เนี่ยเราดูแล้วมือหนึ่งเท่าไหร่มือสองเท่าไหร่คะ
ความจริงจุดประสงค์ของนโยบายหลักของเราเนี่ยเราต้องการทำรถ used เป็นหลักนะครับในทุก
ค่ะ
section เพราะว่ารถ used เป็นรถที่ทำกำไร แต่รถ
ค่ะ
used เนี่ยเป็นรถอะไรที่ยาก เวลาเกิดเหตุการณ์เกิดอะไรต่างๆเนี่ย NPL จะสูงกว่ารถใหม่ นะครับ
อืม
รถใหม่นี้ทุกคนออกมาทำได้เพราะว่าสินค้ามันมีมาตรฐาน
ค่ะ
แบงก์ก็มาทำได้ใครก็ลงมาทำได้ เพราะว่าตัวสินค้ามันมีมาตรฐานมีราคากลางอยู่แล้ว
ใช่
แต่รถ
ค่ะ
used เนี่ยมันไม่มีนะครับ
อืม
อย่างเช่นเรามีพอร์ตซุปเปอร์คาร์ซึ่งหลายๆคนไม่ทราบว่าราชTHANIเนี่ยทำรถบรรทุกนะครับ ซึ่งก็ให้กับรายย่อยอยู่แล้ว แต่เรามีซุปเปอร์คาร์นะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Ferrari Lamborghini อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
อ๋อมีด้วยเป็น
ซึ่งความจริงอันนี้เราทำมานาน
ค่ะ
มันเป็นสินค้าหลักที่เราตั้งแต่เปิดบริษัทมา
เห็นก็บอกตอนนี้ขายดีนะคะเพราะว่าคนรวยยังรวยอยู่ยังมีตังค์อยู่
ขายดีมากขายดีมาก ครับ เราก็เน้นที่รถ used เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ รถพวกนี้ก
ส่ว็นสัดส่วนของรถบรรทุกนี่คือ
จะ
75%
70 ตอนนี้ประมาณ 73%ครับ
73%แล้ว
พวก High End กับซุปเปอร์คาร์นี้ก็จะอยู่ประมาณสัก 15% พอโตขึ้นครับ
ไฮเอ็นนี่เท่าไหร่คะ พอร์ตมันโตขึ้นไหมคะ
อย่างปีที่ผ่านมานี้ก็โตมาก
ค่ะ
<laughs> โตโตโตกว่าพวกรถบรรทุกเยอะ
แปลกนะคะเพราะปีที่แล้วนี่เป็นปีที่เศรษฐกิจซบเซามาก
ครับ
แต่ว่ารถพวกนี้กลับโต
พวกนี้ก็จะสวนทางกับเศรษฐกิจครับ เพราะว่ารถพวกนี้จะถือว่า
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นรถผู้มีสตังค์เขาก็ไม่ค่อยได้เดือดร้อนอะไรนะครับ ในราคาที่ราคารถพวกนี้มันลงมาเรื่อยๆ
ค่ะ
เขาก็จะ afford ได้ เมื่อก่อนนี้ Ferrari คันหนึ่งมันแพงมาก
ค่ะ
จะซื้อขายยากราคา 30-40 ล้าน ปัจจุบันเหลือประมาณสัก 20 ล้านต่ำลงมา
ค่ะ
ก็จะซื้อง่ายขายคล่องขึ้นนะครับ
ค่ะเท่าที่คุณโกวิทมองเทรนด์ไปในอนาคตข้างหน้า
ตอนนี้ซุป ครับ
3-5 ปีเนี่ยโมเดลธุรกิจที่บอกไปนะคะว่า ตั้งใจมีเป้าหมายหรือว่าอยากจะปล่อยสินเชื่อที่มันเป็นกลุ่มระดับล่างรถบรรทุกแล้วก็ต้องเป็นรถมือสองด้วยเพราะมันทำยากแต่ margin มันค่อนข้างจะสูง
ใช่ครับ ครับ
ตรงนี้ใน 3-5 ปีข้างหน้าโมเดลธุรกิจเรายังจับในโมเดลนี้อยู่ไหมคะ
คือใช่ครับ คือความจริงแล้ว <coughs> ความยากของเราเนี่ยคือตัวบุคลากร
ค่ะ
เราต้อง train บุคลากรขึ้นมาในสาขาแต่ละสาขาที่เราไปเปิดตอนนี้เรามี10 สาขาอยู่ทั่วประเทศ เรา service อยู่ได้ไม่ครบทุกจังหวัดนะครับผมคิดว่าสักประมาณ50-60
ค่ะ
จังหวัด แต่ตอนนี้เราต้องการขยายสาขาเพราะฉะนั้นในแต่ละสาขาเนี่ยเราต้อง train คนขึ้นมา เพื่อเข้าไปดูแลรถเฉพาะกิจพวกนี้เฉพาะกิจพวกนี้ ซึ่งคนหนึ่งเนี่ย train ยากมากนะครับ กว่าจะเข้าใจ กว่าจะรู้จักรถ กว่าจะเชี่ยวชาญ ก็ต้องใช้เวลา 3 ปี 5 ปี
ค่ะ
ความจริงแล้วเราไม่ได้แข่งกับ สถาบันอื่นมากนักนะสิ่งที่เราแข่งก็คือเราจะเข้าไป service ให้ครบ 76 จังหวัดได้อย่างไร
อืม
นะครับปัจจุบันนี้เรามีเพียงแค่ 10 สาขาเอง
ค่ะ
นะครับเป้าเรายังต้องขึ้นไปถึง ธนชาตให้เป้ามาถึงนู่นนะประมาณ 20 สาขา
20สาขาภายในกี่ปีคะ
ก็ต้องภายใน 3 ปี 5 ปี
จากนี้ไปใช่ไหมคะเอ้าเราใช้สาขาบริหารจัดการกับทางธนชาตไม่ได้เหรอคะ
ครับ จากนี้ไปครับ ของธนชาตไม่ได้ครับเพราะว่ารถมันเฉพาะกิจมากมันคนละส่วนกัน
อ๋อต้องมีสาขาต่างหากแล้วสาขาที่เราไปเราเช่าหรือเราซื้อพื้นที่คะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่เช่าครับเราลงทุนสาขาน้อยมากครับเพราะว่าเราไม่ได้มี
เป็นเช่า ค่ะ
ทุกอย่างยัง centralize อยู่ที่สำนักงานใหญ่
อื
นะครับ
ม
ตัวสินค้าการอนุมัตินะครับtransaction
ค่ะ
ที่เกี่ยวกับเงินทั้งหมดนะครับมันก็ไปผ่าน channel ทางด้านอื่นทางธนาคารทางอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นก็สาขาเราก็จะมีแค่ให้พนักงานทำงานอยู่ที่นั่นนะครับส่งต่อเอกสารมาที่สำนักงานใหญ่เท่านั้นเพราะฉะนั้นการลงทุนสาขามันจะน้อยมากความจริง
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ที่สำคัญก็คือจะหาเจ้าหน้าที่เข้าไปทำงาน
ที่มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษใช่ไหมคะ
ที่เชี่ยวชาญใน business นี้
แต่ถ้ามองไปในอีก3ปีข้างหน้าคุณโกวิทมองว่าอะไรมันคือปัจจัยที่จะทำให้ธุรกิจการปล่อยสินเชื่อของเรารถบรรทุกเนี่ยมันจะเติบโตได้คะ
ความจริงแล้วในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทยเนี่ยเขาจะมีเจ้าถิ่นซึ่งเราจะเรียกเขาว่าเจ้าถิ่น
ค่ะ
คือเจ้าถิ่นเนี่ยเขาจะปล่อยสินเชื่ออยู่แล้วทุกวันนี้นะครับเวลาเราเข้าเจ้าถิ่นนี้ก็จะคือดอกเบี้ยแพงนะเราเป็นสถาบันการเงินอย่างเงี้ยเรามีธนชาตอย่างเงี้ยนะครับต้นทุนทางการเงินเราก็จะถูกพอเราเข้าไปต้นทุนทางการเงินเราถูกกว่าเราสามารถเข้าไปกินพื้นที่ของเจ้าถิ่นทั้งหลายได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนี้เจ้าถิ่นเขาก็ยังอยู่กันอยู่นะครับเพียงแต่เราซึมเข้าไปเรื่อยๆซึมเข้าไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการขยายสินเชื่อของเราเนี่ยถ้าเราสามารถกินพื้นที่ได้หมดผมคิดว่า3 ปี 5 ปีข้างหน้าไอ้ตัวเติบโตไม่ได้มีปัญหา
อืมคือมันมีตลาดอยู่แล้ว
ตัวที่ มันมีตลาดอยู่แล้ว
มันอยู่ที่กลยุทธ์ของเราเราจะเข้าไปยังไงเท่านั้นเองใช่ไหมคะ
ถูกต้องถูกต้องครับเราเข้าไปเนี่ยในแต่ละจังหวะเนี่ย มันสำคัญนะว่าในแต่ละภูมิภาคอย่างเช่นตอนนี้ commodity ไม่ดี พวกพืชผลอะไรต่างๆก็ไม่ดีเราจะเข้าไปในพื้นที่ที่ รายได้เขาต่ำเศรษฐกิจเขาไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องมีโมเดล business ที่เข้าไป เพื่อที่จะไปดึงธุรกิจที่ยังดีอยู่ขึ้นมาได้
อืม ค่ะ เราเจาะเข้าไปยังไงคะ
นะครับในแต่ละ section
นอกจากว่าเราจะใช้ในแง่ของว่าเราเป็นสถาบันการเงินบริหารจัดการต้นทุนเงินได้เข้าไปในราคาที่ดอกเบี้ยอาจจะแข่งขันได้กับเจ้าถิ่น
ครับ คืออย่างบางภูมิภาคนะฮะอย่างเช่นตอนนี้นะครับอย่างภาคใต้อย่างเงี้ยความจริงเขารอเราอยู่เลย <laughs> ความจริงคือในรถบรรทุกนี่
ทั้งที่ราคายางไม่ค่อยดีนะ
ความจริงนี่ถ้าไปเช็คพวก dealer ในตามรถบรรทุกนี่ความจริงเขารอเราอยู่เมื่อไหร่เราจะมาเมื่อไหร่เราจะไปถึง
ค่ะ อ๋อเมื่อไหร่จะ opening นาทีนึง
ใช่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะรอพอเราเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ต้นทุนทางการเงินของผู้ที่มาใช้บริการเราเขาถูกลง
ถูกมากไหมคะ
ถูกมากครับ
ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์คะคุณโกวิท
ผมว่าเขาจะน่าประหยัดได้ประมาณสัก 30% เพราะว่าการให้สินเชื่อพวกนี้ยัง
โอ้มีนัยยะนะคะ30%นี่
อย่างพวกเจ้าถิ่นให้อย่างเงี้ยนะครับต้นทุนทางการเงินเขาจะสูงมากเพราะฉะนั้นเขาไปปล่อยสินเชื่ออย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างตอนที่ผมเข้าไปทำแท็กซี่ใหม่ๆตอนนั้นแท็กซี่จ่ายดอกเบี้ยกันอยู่ประมาณ18%
ค่ะ
20% flat rate นะครับพอเราลงไปทำเราทำอยู่แค่ประมาณไม่ถึง
ค่ะ
10% นะต้นทุนทางการเงินของเราถูกกว่า นะครับเราเข้าไปช่วยเราเข้าไปทำนะแท็กซี่ก็
อ๋อ ค่ะ
ต้นเขาก็จ่ายค่าเช่ารถอะไรค่าผ่อนค่าอะไรถูกลงเยอะ
ค่ะ
นะครับ
ตอนนี้ต้นทุนหลักๆของเราเนี่ยคือต้นทุนการเงินหรือเปล่าคะ
ครับ ต้นทุนการเงินครับ
ค่ะเรา funding มายังไงเราหาเงินมายังไงคะ
ความจริงแล้วทางธนชาตความจริงก็ช่วยนะครับแต่ความจริงก็แต่เราไม่ได้กู้จากธนชาตโดยตรงนะครับแทบจะกู้จากธนชาตน้อยมากเพราะว่า
ค่ะ เราพึ่งพาตัวเองบ้างไหมคะเช่นออกหุ้นกู้หรือใช้เครื่องมืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ 100% เลยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นกู้ครับอย่างช่วงนี้ก็ ความจริงเรามาจากต้นทุนสูงนะทุกวันนี้ถ้าเทียบกับบริษัทอื่นๆในตลาดแล้วเราเนี่ยยังต้นทุนสูงอยู่ถ้าเทียบแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับแต่ต้นทุนของเราเนี่ยถูกลงทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นเรายังมีแนวโน้มว่าเราจะสามารถทำต้นทุนให้ถูกลงถูกลงไปได้ แล้วการที่เรามาเป็น
อือฮึ
partner กับธนชาตมันคือทำให้เรามีอิสระในการไปหาต้นทุนถูกๆได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
เราไม่ต้องมาระวังว่าเดี๋ยวเกิดเหตุการณ์ ระยะสั้น การเงินเงินกู้ระยะสั้นมีปัญหาเงินกู้ระยะกลางมันจะ
เดี๋ยวมันจะช็อต
short เงินกู้ระยะยาวออกบอนออกอะไรได้ไหมนะเราก็ออกบอนอยู่เรื่อยๆส่วนใหญ่ตอนนี้เงินกู้ของเราเนี่ยก็จะเป็น
อ่า เราล็อกกี่ปีคะ
fixed rate หมดแล้วก็เป็นระยะยาวประมาณ 70% ระยะสั้นประมาณ 30% แต่ความจริงมันยังมี
อ๋อ 70% กี่ปีคะ
room เล่นอยู่ประมาณ4ปี
4 ปีใช่ไหมคะอืมค่ะ
ครับครับ เพราะ
ช่วงนี้ที่ดอกเบี้ยต่ำเราก็น่าจะมีการล็อกต้นทุนรุ่นหน้าได้เลยใช่ไหมคะ
ความจริงแล้วช่วงนี้ถ้าจะเล่นต้นทุนถูกๆนะครับก็ต้องใช้ระยะสั้นเพราะต้นทุนการเงินระยะสั้นถูกมากนะช่วงที่ประมาณไม่เกิน1ปี
เข้าใจว่าเป็นที่ต้องการของตลาดด้วยเขาก็ไม่อยากล็อกยาว
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับก็มีคนมาเสนอต้นทุนถูกๆเยอะมากนะตอนนี้ระยะสั้นๆ3 เดือน6เดือน
<laughs> ค่ะ เรตติ้งเราเท่าไหร่คะ เรตติ้งเราเท่าไหร่คะ
เรตติ้งตอนนี้เราที่ B บวก ครับ
ก็เป็นเรตติ้งที่อยู่ในเกณฑ์น่าลงทุน
อยู่ในเกณฑ์ครับอยู่ในเกณฑ์อุตสาหกรรม
ใช่ไหม ลงทุนได้ของอุตสาหกรรมใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ถ้าดูในแง่ของอัตรากำไรสุทธิของเราเนี่ยก็อยู่ในปี 56เนี่ยเราทำได้ถึง 31.47% นะคะปี
ครับ
57เนี่ย drop ลงมานิดนึง 25.57%
ก็จะเห็นได้ว่าตอนนั้นเศรษฐกิจขึ้นไป peak แล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้น เวลาเราทำธุรกิจเกี่ยวกับทางรถบรรทุกเนี่ย ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจโดยตรงเลยเพราะรถพวกนี้จะสะท้อนเศรษฐกิจโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงที่ขาลงอย่างนี้เราก็ต้องระวังตัวนะครับเราก็จะปล่อยสินเชื่อ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นพอขึ้นไป peak ตอนช่วงปีประมาณ
96 ค่ะ
56 นะฮะพอ57รถบรรทุกก็เริ่มไม่ดีเหตุการณ์ต่างๆบ้านเมืองอะไรต่างๆก็เริ่มไม่ดีเศรษฐกิจเริ่มไม่ดีเราก็ต้องชะลอสินเชื่อแต่เราไม่ได้ไปชะลอรถใหม่นะส่วนใหญ่ก็จะไปชะลอที่ตัวรถบรรทุก
ใช่ค่ะ
used นะครับส่วนรถบรรทุกใหม่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีงานที่เขาจะล็อกกันไว้มีสัญญาเซ็นกัน
อ๋อค่ะ ค่ะ
มีการเดินรถมีอะไรต่างๆแต่รถบรรทุก used เนี่ยส่วนใหญ่จะไปวิ่งร่วมจะใช้ในเถ้าแก่ใช้เองอะไรต่างๆเหล่านี้พอเศรษฐกิจไม่ดีรถพวกนี้ก็จะมีปัญหาก่อนนะครับ
อืมปกติแล้วอัตรากำไรสุทธิของกลุ่มอุตสาหกรรมนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นรถ
เคยแอบดูของคนอื่นไหมคะ
ผมว่าต้องไปดูที่ margin นะครับผมว่า margin รถใหม่มันค่อนข้างต่ำนะครับผมว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ
2-3% อะไรอย่างเงี้ยแต่ margin รถ used เนี่ยผมว่ามันจะสตาร์ทกันที่ประมาณ 5% ขึ้นไปถึง
ค่ะ
7-8% แล้วแต่ แต่ละบริษัทมีความสามารถในการไปปล่อยสินเชื่อได้มากแค่ไหนนะครับ
ค่ะเราจะขยายพอร์ตเพิ่มขึ้นไหมคะสำหรับรถมือสอง
จุด ก็ ครับก็ต้องรอเศรษฐกิจนะครับคือความจริงแล้วพอเศรษฐกิจเริ่มมีแนวโน้ม ว่าจะมีการเติบโตนะครับรถที่มาอันดับแรกต้องเป็นรถบรรทุกก่อน นะครับมันจะส่งสัญญาณมาก่อนเลย
ค่ะ
นะครับว่า
มันจะเกิดการจับจ่ายใช้สอยก็จะเกิดการขายสินค้ามากขึ้นตอนนี้เริ่มเห็นหรือยังคะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ มีบาง section นะครับอย่างตอนนี้รัฐบาลเริ่มอัดเงินลงไปตามต่างจังหวัดอะไรต่างๆนี่ section แรกที่มาก็จะเป็นก่อสร้าง
ค่ะ
ก่อสร้างเราก็จะเห็นรถบรรทุกที่เป็นรถ dump นะครับรถขุดรถตักพวกนี้ก็จะเริ่มมาก็จะเห็นมีสายมาว่าโอเครถพวกนี้ เริ่มมีการซื้อขายมากขึ้นนะลูกค้าที่มาซื้อรถไปก็จะซื้อรถพวกรถ dump อะไรอย่างนี้นะครับ
อืมค่ะอัน
มันจะส่งสัญญาณมาก่อน
ค่ะ
นะครับ
ทีนี้เรียนถามนิดนึงนะคะว่า ในแง่ของการปล่อยสินเชื่อของเราเนี่ยในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะมีการบริหารจัดการพอร์ตของเราไหมคะว่าเราจะเพิ่มรถบรรทุกเท่าไหร่เพิ่มในระดับ
ครับ
high-end เท่าไหร่
เราต้องทำแต่ละปีเลย
ค่ะ
นะในแต่ละปีที่ก่อนคืออย่างของผมต้องทำ3ปี5ปีล่วงหน้าเลยอย่างปีนี้นะครับ เรารู้เลยว่ารถบรรทุก used นะเป็นรถที่มีอย่างปีนี้เราตั้งตัว NPL เป็นตัวหลักนะเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่ไปกระทบ
ค่ะ
NPL หรือไปทำให้ NPL เพิ่มทำไม่ได้นะเพราะฉะนั้นปีนี้ที่เราไปโตอะไรโตซุปเปอร์คาร์นะโตซูเปอร์ไบค์นะครับโตรถบรรทุกใหม่
ค่ะ
รถบรรทุกเก่าซึ่งมี NPL สูงโตไม่ได้นั่นเราก็จะชะลอไว้ นะครับความจริงแล้วจุดแข็งของราชTHANIในการธุรกิจพวกนี้มันอยู่ที่การเก็บเงินเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ บริษัทการไปปล่อยสินเชื่อผมว่าไม่ยากเท่ากับการดูแลการเก็บเงินถูกต้องครับ
การตามเก็บเงิน ค่ะ
ราชTHANIของเราจะมีชื่อเสียงมากในการทวงหนี้ <laughs> ความจริงเราต้องเรียกว่าการทวงหนี้กระบวนการในการทวงหนี้นะฮะ
แต่ทวงแบบนุ่มนวลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ <laughs> ต้องทวงแบบนุ่มนวลมากครับเพราะว่าพวกนี้จะเป็นรายย่อยนะครับรถบรรทุกนี่เขา
<laughs> อ่า ค่ะ
คันหนึ่งดูแลทั้งครอบครัวเราไปยึดรถเข้ามาเขาเสียหายทั้งครอบครัว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วรถพวกนี้มันไม่ใช่รถที่จะเอาไปทำอะไรเป็นโก้เก๋เพราะฉะนั้น
ค่ะ ไปทำมาหากิน
ทำมาหากินอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเขาจะมีปัญหาเขาเนี่ยเราต้องลงไปดูแลเขา
เราบริหารจัดการ NPL ไงคะ
นะลงไปช่วยเขา ความจริงเราต้องเข้าไปประชิดตัวเขาอยู่ตลอดเวลาในแต่ละ
ค่ะ
section อย่างสมมติว่ารถบรรทุกหัวลากมีปัญหา นำเข้าส่งออกไม่ดีเราก็ต้องไปดูว่าแล้วเราจะไปช่วยเหลือเขายังไงจะไปทำยังไงนะครับ
อืม
เขามีรถอยู่10คันแล้วเขาจะบริหารจัดการยังไงยื่นหนี้ให้เขาได้ไหมอย่างโปรแกรมต่างๆอะไรต่างๆที่ธนาคารธนชาตเขามีนะครับความจริง ตอนนี้เรากับเขาก็ใช้โปรแกรมเดียวกันทั้งหมดเพราะว่าเราเป็นบริษัทลูกไอทีก็เหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นมันจะมีเครื่องไม้เครื่องมือของทางแบงก์เอามาให้ใช้เยอะอย่างเมื่อก่อนผมก็ไม่มีผมก็
ค่ะ
ใช้วิธีแบบบ้านๆเลยนะครับก็เข้าไปนั่งคุยกับเขาไปจัดการด้านการเงินให้เขา รถคุณเยอะไปคุณก็ขายไปสัก2คันเก็บเอาไว้2คัน
ค่ะ
เดี๋ยวเศรษฐกิจดีขึ้นคุณค่อยมาซื้อเพิ่มอะไรต่างๆนี่เราก็ต้องลงไปดูแลเขา โดยเฉพาะรถบรรทุกนี่ต้องใกล้ชิดมากๆตอนนี้
ตอนนี้ NPL เท่าไหร่คะ
NPL เราอยู่ประมาณ4กว่า
สี่กว่าๆนี่คืออยู่ในระดับปกติ
4 กว่า ปกติครับของรถบรรทุกเราครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะอย่างตอนนี้กำลังจะมีลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของภาครัฐนะคะ
ครับ ครับ
ตรงนี้มันสนับสนุนเรายังไงบ้างและโดยเฉพาะคือก็เป็นการลงทุนรับกับ AEC นะคะกำลังจะเปิด AEC แล้วปลายปีนี้สมบูรณ์แล้ว
<laughs> ความจริงถ้าเป็นผมยกตัวอย่างนะครับอย่างรัฐบาลสร้างถนนเส้นหนึ่งหรือว่าตอนนี้มีโครงการรถไฟฟ้าหรือโครงการ ที่เข้าไปสร้าง infrastructure ทั้งหลายถนนเส้นหนึ่งนะครับบนถนนหนึ่งเส้นนี้นะ ก่อสร้างที่จะขึ้นมาบนถนนใหม่นี้นะการถมที่ การสร้างตึกการทำธุรกิจในรองถนนนั้นนะครับอันนี้แหละครับ มันทั้งหมดแหละครับเกี่ยวข้องกับรถบรรทุกทั้งหมดเลย
ค่ะ
นะครับความจริงมันต้องใช้รถบรรทุกทั้งหมด
คือเริ่มตั้งแต่ก่อสร้างก็ต้องใช้รถบรรทุก
ใช่ครับใช่ครับ
ก่อสร้างเสร็จแล้วใช้งานแล้ว
ใช่ครับ
ก็ต้องใช้รถบรรทุกอีก
ถูกต้องครับ
ฉะนั้นปริมาณในการที่จะเพิ่มเที่ยวการขนส่งไปมา
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ก็จะต้องเพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ครับครับอย่างตอนนี้2 ปีมานี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีแต่ความจริงรถบรรทุกยังไปได้เพราะอะไรความจริงแล้วความจริงเรามีเพื่อนบ้านนะครับ3-4
ค่ะ
ประเทศ CLMV ฮิตมากแต่ความจริงเราไปดูประเทศพวกนี้ความจริงเขาบริโภคแทนเราเยอะนะครับ โดยเฉพาะพม่า
ค่ะ
นะครับลาวอะไรพวกนี้เขาบริโภคสินค้าจากเราทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้น ตอนนี้การขนส่งข้ามประเทศไปประเทศพวกนี้ เยอะมากเยอะมากๆนะเพราะว่าเขายังไม่มีโรงงานสินค้าอุปโภคบริโภคเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยเขาจะบริโภคจากเรานะครับแม้กระทั่งน้ำมันอย่างนี้นะครับเขาก็ต้องพึ่งพาเราเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเราไปดูตามชายแดนนี่นะครับการขนส่งชายแดนนี่ฮอตมากเพราะฉะนั้นก็
อืม อือหือ ค่ะ
พวกนี้ต้องใช้รถบรรทุกล้วนๆนะใช้รถบรรทุกล้วนๆ
ค่ะ แสดงว่าอนาคตของราชTHANIลิสซิ่งค่อนข้างจะสดใสหลังผ่านมรสุมมาแล้วใช่ไหมคะประมาณปีสองปี
<laughs> ความจริงเราไม่เคย ความจริงเราไม่ได้ผ่านมรสุมเลยนะครับความจริงช่วงที่
มรสุมที่กำลังซื้อซบไงคะ <laughs> ทุกคนจะเจอเหมือนกันหมดนะคะคุณโกวิทคะ
<laughs> ครับ ครับ
วันข้างหน้าก็คือเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
ก็จะต้องใช้รถบรรทุกแล้วเมื่อมีการเปิดใช้ถนนหนทางแล้วก็เกิดการค้าขายอีกแล้วก็มีเรื่องของการเปิดเสรีอาเซียนด้วยและสิ่งที่สำคัญนะคะที่คุณโกวิทบอกไปนะคะธุรกิจยิ่งยากมาจิ้นยิ่งเยอะแล้วก็ยิ่งท้าทายผู้บริหารด้วยนะคะอันนั้นเป็นโมเดลธุรกิจของราชTHANIลิสซิ่งนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคุณโกวิทที่มาให้ภาพรวม
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
Business Model กันขอบพระคุณมากค่ะ
ได้ครับผมครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะเราจะพักกันสักครู่ค่ะโมเดลแบบนี้นะคะทางด้านของดร.นิเวศ เหมวชิรวรากรนักลงทุนหุ้นคุณค่าและทางด้านของคุณวิสิตอมพิพัฒนากุลนะคะนักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพเขาจะมองโมเดลธุรกิจนี้เติบโตได้แบบยั่งยืนหรือไม่สำหรับราชTHANIลิสซิ่งช่วงหน้าเรากลับมาหาคำตอบกันพักสักครู่ค่ะ